บันไดสวยที่สุดในโลกและถือว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งเวียดนาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะแม่อังจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะคะ รู้จักเมืองซาปานะคะ เวียดนามเหนืออยู่ในโซนเวียดนามเหนือกับ 8 จุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาด โดยเฉพาะสายชอบธรรมชาติ พื้นที่สีเขียวหิวใจนะคะภูเขานะคะการขึ้นสู่ยอดเขาฟานซิปันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกๆ user วันนี้แม่อังจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองซาปา ไปเที่ยวเมืองซาปานะคะ 8 จุดเช็คอินที่ซาปา ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกๆ user สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณยินสวยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณตูมนะคะคุณตูมสวัสดีค่ะมารู้จักกันนะคะแม่อ้างไกด์ไลน์สายเที่ยวเปิดบริษัททัวร์ท่องเที่ยวทั้งใน